สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พบกับแหม่มนะคะ อยู่ที่มิตซูพระนคร ใช่แล้วค่ะ มาพบกับแหม่มวันนี้นะคะ ก็ต้องมีคลิปที่ดีมานำเสนอค่ะ วันนี้เรามาชมคลิปตัวนี้กัน นี่เลย เจ้ามิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตของเรารุ่นนี้ เป็นพี่ใหญ่ของเรานะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้แต่งยังไงก็ดูเท่ แต่งยังไงก็ดูหล่อนะคะ เดี๋ยวนี้แหม่มพาชมเลยค่ะว่าตัวเนี้ยเราทำอะไรให้กับลูกค้าบ้าง บอกเลยว่าเท่สุดๆ เรียบหรูดูมีสไตล์ ต้องนี่เลยค่ะมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตค่ะ มาเลยด้านหน้าของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ดีไซน์สวยงาม ตกแต่งด้วยนี่นะคะ อักษรหน้า ตกแต่งด้วยนี่ค่ะ ปาเจโร่สปอร์ตค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่ามีมาพร้อมจากโรงงานเลยนะคะ และเนี่ยค่ะกระจังหน้าของเราดีไซน์สวยงาม ชุดแต่งเป็นโนแบ็กมาพร้อมจากโรงงานเช่นเดียวกันเลย แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ขับ 2 ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีตัวของเซ็นเซอร์หน้านะคะ เซ็นเซอร์จะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ พิเศษไปกว่านั้น สเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตตัวนี้นะคะ สเกิร์ตมาจากทางที่เราตกแต่งมาให้รุ่นนี้เป็นรุ่น Extreme นะคะ บอกเลยว่าสดใหม่ร้อนๆจากโรงงานเลยจ้า โอเค นี่พร้อมตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องเขาเรียกว่า 360 องศานะคะ ด้านหน้า ควบคุม สปอร์ต เลิศหรู บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าซื้อรุ่นนี้ ทีเดียวครั้งเดียวจบในคลิปเดียวแน่นอนเลยมาชมด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างก็จะมีตัวนี้เลย นี่ป๊บ ทำยังไงให้ดูหล่อทำยังไงให้ดูเท่ต้องนี่เลยค่ะ โอเค ด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อที่จะเป็นในรูปแบบของดำเงา จะรับกับตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยกาบข้างค่ะ นี่ กาบข้างขนาดใหญ่ มีสไตล์โดดเด่นเท่นะคะนี่ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ต้องนี่เลยค่ะที่มิตซูพระนครจ้า ด้านบนตกแต่งตัวของ กันศาสตร์นะคะกันศาสตร์ตัวนี้จะเป็นกันศาสตร์ที่เป็นของแท้นะคะ เราเน้นอุปกรณ์ของแท้ให้ลูกค้าค่ะ และรุ่นนี้ ยังมีตัวเบ้ารองนี่เบ้ารองตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์แท้เช่นเดียวกันเลยโอเค มาชมด้านท้ายค่ะ นี่ล้อแม็กก็จะเป็นแม็ก รมดำนะคะ ก็รุ่นนี้ตรงรุ่นของเขาก็จะเป็นแม็กรมดำเช่นเดียวกันเลยค่ะ หลังคาราวหลังคาด้านบนสีดำเช่นเดียวกันเลยนะคะ เท่ๆแบบนี้ รถรุ่นนี้จะเป็นรุ่น เรียกว่า Elite Edition นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นพิเศษค่ะ จะมีขาวหลังคาดำนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ของเราด้านหลังก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะนี่หล่อๆมาเลย แล้วมาชมสเกิร์ตท้ายค่ะ สเกิร์ตด้านท้ายนี่เลยค่ะ นี่ทรง X Extreme ค่ะ อย่างที่แจ้งค่ะ Extreme ตัวนี้คือจะเป็นหล่อๆเท่ๆ ตอบโจทย์โดนใจวัยรุ่นวัยโจมาก มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดเช่นเดียวกัน และนี่เลยค่ะ เพิ่มเติมตัวนี้จะเป็นตัว scuff plate กันรอยด้านหลังด้านท้ายนะคะ หล่อเท่คมเข้มต้อง มิตซูบิชิปาเจโร่นะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตัวของท่อนะคะ ท่อจะเป็นท่อ 4 ท่อกลมเลยค่ะ หล่อมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวมาชมโปรโมชั่นด้านหน้ากันมา มาเลยจ้า โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ลูกค้าออกรถง่ายๆค่ะ เพียงดาวน์เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 15% แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเกรดพรีเมียมเราทำเงื่อนไขฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการดอกเบี้ยพิเศษมาเลยจ้า ดอกเบี้ย 0.89% หากสนใจแนะนำลูกค้ามาหาแหม่มได้ หรือถ้าเกิดว่าจะสอบถามแหม่มนะคะ โทรมาที่เบอร์ 065-634-9292 หรือ add ไอไลน์ ID อยู่ที่ KRIT 9929 ตรงนี้เลยแหม่มจะแปะลิงก์แล้วก็แปะ QR code ไว้ให้นะคะ หากสนใจมิตซูบิชิอย่าลืมแหม่มนะคะ อยู่ที่มิตซูวิภาวดี หากต้องการทดลองขับโทรมาเลยแหม่มพร้อมบริการ หากต้องการจองออนไลน์ โทรมาหาแหม่มปรึกษาแหม่มได้ อยากจะทดลองขับมาเลย มาคุยกับแหม่มได้แหม่มพร้อมบริการพร้อมดูแลคุณ วันนี้ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่านมากนะคะ ที่ชมคลิปของแหม่มค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมมิตซูบิชิอย่าลืมมาถึงแหม่มพระนคร จ้ะ